การเชื่อมไฟฟ้าคือการหลอมละลายโลหะให้ติดกันโดยอาศัยความร้อนที่เกิดจากการอาร์คของกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการเชื่อมจะออกมาจากตู้เชื่อมและไหลผ่านเข้าสู่ตัวชิ้นงานที่ต้องการเชื่อม การอาร์คคือการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าผ่านช่องว่างอากาศ ดังนั้นในการเชื่อมไฟฟ้าจึงต้องมีช่องว่างเล็กๆระหว่างชิ้นงานกับลวดเชื่อมเพื่อให้เกิดการอาร์ค ในระหว่างที่เกิดการอาร์ค นอกจากจะเกิดความร้อนขึ้นที่ตัวชิ้นงานแล้ว ยังเกิดรังสีอุลตราไวโอเลต ควันจากสารระเหยที่มาจากฟลักซ์หุ้มลวดเชื่อม และเม็ดโลหะเล็กๆที่กระเด็นออกมาจากบ่อหลอมละลายบนตัวชิ้นงาน สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดอันตรายกับช่างเชื่อมดังต่อไปนี้ รังสีอุลตราไวโอเลตและควันจากสารระเหยทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาและผิวหนัง รังสีอุลตราไวโอเลตและควันทำให้เกิดการระคายเคืองในดวงตา เกิดอาการร้อนในตา แสบตาเหมือนมีเม็ดทรายอยู่ในตา มีน้ำตาไหลตลอดเวลา และตาบวม สำหรับผิวหนังทำให้เกิดการไหม้และลอกของผิวหนัง อาการที่เกิดขึ้นคือจะเกิดการแดง แสบ และร้อนบริเวณผิวหนังที่ใกล้กับแสงสว่างที่เกิดจากการเชื่อม บริเวณที่พบได้บ่อยคือบริเวณใบหน้า มือ แขน และลำคอ เม็ดโลหะที่กระเด็นออกมาจากบ่อหลอมละลายจะมีความร้อนสูง เมื่อสัมผัสโดนเสื้อผ้าหรือร่างกายโดยตรงจะเกิดการไหม้และทำให้เกิดแผลพุพอง บริเวณที่มีความเสี่ยงจะเกิดการไหม้จากเม็ดโลหะร้อน คือบริเวณมือ หลังเท้า และใบหน้า ในกรณีที่การเชื่อมเป็นท่าเชื่อมดิ่ง หรือท่าเชื่อมเหนือหัว เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีอุลตราไวโอเลต ควันจากสารระเหย และเม็ดโลหะที่กระเด็นออกมาจากบ่อหลอมละลาย จึงต้องมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลดังนี้ 1. หน้ากากช่างเชื่อม หรือหมวกช่างเชื่อม ทำหน้าที่ป้องกันดวงตา ผิวหนัง บริเวณใบหน้า และศีรษะ หมวกช่างเชื่อมจะป้องกันรังสี UV และเม็ดโลหะร้อนได้ดี แต่รังสี UV และควันจากสารระเหยยังสามารถเล็ดลอดเข้าไปสัมผัสกับผิวหนังได้อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณลำคอ เพื่อเพิ่มการป้องกันจึงอาจใช้หมวกโม่งร่วมกับหน้ากากช่างเชื่อม 2. ถุงมือช่างเชื่อม ทำหน้าที่ป้องกันมือและแขน ถุงมือช่างเชื่อมต้องสามารถป้องกันอันตรายจากความร้อนได้อย่างดี และต้องไม่ติดไฟ ปกติถุงมือช่างเชื่อมทำจากหนัง ในการใส่ถุงมือช่างเชื่อม จะต้องใส่ให้กระชับกับมือ สามารถเคลื่อนไหวมือได้สะดวก ใส่ถุงมือให้ปกปิดผิวหนังส่วนแขนให้มากที่สุด จะเห็นว่าในกรณีการสวมเสื้อแขนสั้น เมื่อสวมถุงมือช่างเชื่อมแล้ว ยังมีพื้นที่แขนบางส่วนที่ไม่โดนปกป้อง ดังนั้นในกรณีที่ต้องเชื่อมไฟฟ้าเป็นเวลานาน ควรใส่เสื้อแขนยาว หรือสวมปลอกแขนช่างเชื่อมเพื่อป้องกันแขนทั้งหมด สำหรับการสวมใส่หมวกช่างเชื่อม จะต้องตรวจสอบกระจกกรองแสงว่าอยู่ในสภาพดีอยู่หรือไม่ การสวมใส่จะใส่ที่รัดศีรษะให้พอดีกับศีรษะ จากนั้นปรับความแน่นที่ปุ่มปรับด้านหลังให้รัดกระชับศีรษะ และปิดหน้ากากลงป้องกันใบหน้าเมื่อทำการเชื่อม การเชื่อมไฟฟ้าด้วยวิธี Shield Metal Arc Welding เป็นวิธีใช้บุคคลในการเชื่อมไฟฟ้าโดยการใช้ลวดเชื่อมหรือธูปเชื่อม ดังนั้นการฝึกการควบคุมปลายธูปเชื่อมให้เคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งที่ต้องการ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพของแนวเชื่อม ในการเดินแนวเชื่อมสำหรับกระบวนการ Shield Metal Arc Welding จะมีเทคนิคในการเดินแนวเชื่อม2แบบคือ การเดินแนวเชื่อมแบบไม่ส่ายธูปเชื่อม และการเดินแนวเชื่อมแบบส่ายธูปเชื่อม การเดินแบบไม่ส่ายธูปเชื่อม จะลากปลายธูปเชื่อมไปตามแนวต่อ การเชื่อมแบบไม่ส่ายธูปเชื่อมจะใช้ในแนวต่อที่มีลักษณะแคบ ขนาดของธูปเชื่อมใกล้เคียงกับความกว้างของรอยต่อ การเดินแบบส่ายธูปเชื่อม จะใช้กับรอยต่อที่กว้างและช่วยในการไล่สแลกออกจากบ่อหลอมละลาย นอกจากนี้การส่ายธูปเชื่อมยังช่วยให้การควบคุมบ่อหลอมละลายทำได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่ทำท่าเชื่อมในท่าที่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลก เช่น ท่าเชื่อมแนวดิ่งและท่าเชื่อมท่าเหนือหัว ในปฏิบัติการที่ 1 นี้จะฝึกให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการควบคุมปลายธูปเชื่อม โดยการฝึกควบคุมปลายธูปเชื่อมให้มีการส่ายใน 4 รูปแบบคือ Convex Weave Concave Weave Curly Curve Weave และ Ladder Weave ในการฝึกจะใช้ปลายปากกาต่อเข้ากับปลายธูปเชื่อม แล้วให้ผู้เรียนควบคุมปลายปากกาให้เกิดการส่ายตามรูปแบบที่กำหนด ในการฝึกการส่ายต้องรักษาแนวเชื่อมให้ตรงตามเส้นนำทาง ในระหว่างการฝึกให้นักเรียนสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน ได้แก่ถุงมือช่างเชื่อม และหมวกช่างเชื่อม ในการเดินแนวเชื่อม หากผู้เรียนกดปลายปากกาแรงเกินไป ปลายปากกาจะงอ และทำให้ไม่สามารถควบคุมทิศทางของปลายปากกาได้ หากผู้เรียนกดปลายปากกาเบาเกินไปก็จะเขียนไม่ติด ดังนั้นผู้เรียนจึงต้องควบคุมน้ำหนักที่ปลายปากกาให้คงที่อยู่เสมอ สำหรับงานมอบหมายในปฏิบัติการที่ 1 ให้ผู้เรียนฝึกเดินแนวเชื่อมตามรูปแบบการส่ายธูปเชื่อมที่กำหนดให้จำนวน 1 แผ่น และให้ทำผลงานการส่งแนวเชื่อมอีก 1 แผ่น เป็นอันสิ้นสุดการปฏิบัติงาน เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติงาน ให้ผู้เรียนเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการฝึกให้เรียบร้อย ทำความสะอาดบริเวณที่ทำการฝึก เก็บขยะรอบๆ และออกจากพื้นที่ปฏิบัติงาน